วันนี้เราจะมาชมไก่ตัวงามสวยๆนะคะเพื่อนๆ กัดสีสวยงามมากเลยนะคะกระถางใหญ่มากๆเลย นะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไม่มีสีเขียวเลยนะคะเต็มใบอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามสวยงามจริงๆเลย ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะขนฟูฟู ขนฟูฟูของเขา สวยมากเลยนะคะไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามสวยงามสมชื่อเลย นะคะ กัดสีนะคะเขาจะชอบแดดร่มรำไร แดดร่มรำไรอย่างนี้เลยนะคะ บางคนที่เลี้ยงไปแล้วก็ยุบนะคะยุบเพราะเขาไม่ได้แสงแดดนะคะเราต้องให้ได้แสงแดด ร่มๆอย่างนี้นะคะแดดร่มรำไร ไก่ตัวงาม ขนฟูๆเลยสีสวยมากเลย